เปลี่ยนฐาน
สวัสดีค่ะ ชื่อสุหลิงนะคะรัศมิทาเทิดทูนทวีเดชค่ะ อายุ 15 ปีอยู่ Open School ค่ะ รู้สึกสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจมาก ๆ ที่แบบได้อยู่บนเวทีกับน้อง ๆ เพื่อน ๆ ในโรงเรียนหลาย ๆ คน แล้วก็รู้สึกสนุกมากเพราะเพื่อน ๆ ที่มาดูก็คือ entertain พวกหนูดีมากเลยค่ะ รู้สึกสนุกมาก ๆ ตัวคอนเซปต์งานคือใจฟูแอดเวนเจอร์ใช่ไหมคะ คือหนูรู้สึกว่าจริง ๆ ในส่วนของการเลือกเพลงอะค่ะ พวกหนูก็ตีความกันไม่เหมือนกันแต่ละยุคก็อาจจะมี rock and roll ป๊อปร็อกหรือว่าจะแนวแบบแจ๊สแจ๊สบลูบลูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ต้องคุยกับทางพี่ที่เขียนบทละครนะคะ เพื่อจะได้ปรับจูนเข้าหากันก็ยกเครดิตให้พี่เชียร์เลยค่ะ ตอนแรกก็กังวลว่าทุกคนจะสนุกไปกับเราไหม เราจะทำให้เขาสนุกได้หรือเปล่า เรียกคนดูได้ไหม แต่ผลตอบรับที่ได้คือรู้สึกดีใจมากๆ คือทุกคนเข้ามาดูกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนดูสนุกกับมันดูโยกหัวด้วย หนูรู้สึกว่างานนี้ Soul Connect เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ คือเหมือนมันช่วยให้เราได้ผ่อนคลายจิตใจของเรา mental health ของเราค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราใจฟูจริงๆอะค่ะ มันก็ตรงกับคอนเซปต์งานเลย งานดีมากๆ หนูชอบมาก อยากให้มีทุกปีเลยค่ะ